ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยศาสตราจารย์สุรพล นิติไกรพจน์นายกสภามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชรองศาสตราจารย์นายแพทย์อนันต์มโนมัยพิบูลย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชและคณาจารย์ผู้ที่เกี่ยวข้องครับเดินทางเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานจัดทำนวัตกรรมทางการแพทย์ในการรับมือต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ณ วิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมืองมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชโดยมีนวัตกรรมทางการแพทย์ที่หลากหลายนะครับประกอบไปด้วย หนึ่ง หน้ากากป้องกันการติดเชื้อ เอ็น เก้าสิบเก้า ผลิตจากซิลิโคนที่ได้มาตรฐานทางการแพทย์พร้อมกับสายรัดกระชับใบหน้าเพื่อใช้งานร่วมกับชุดกรองเชื้อโรคในอากาศคุณภาพสูงที่ใช้ร่วมกับเครื่องช่วยหายใจหรือว่าเครื่องดมยาสลบนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการสามารถกรองไวรัสได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สองก็คือหมวกอัดอากาศป้องกันการติดเชื้อหรือว่า Part วัน นะครับเป็นการดัดแปลงหน้ากากคลุมหน้าให้มีแรงดันไม่ต่ำกว่ามาตรฐานโดยจะมีพัดลมและชุดกรองอากาศคุณภาพสูงเพื่อป้องกันการสัมผัสกับเชื้อในกรณีที่ต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยนวัตกรรมทางการแพทย์ทั้งสองอย่างนี้ถือว่าเป็นผลงานการประดิษฐ์คิดค้นที่ใช้วัสดุชิ้นส่วนจากภายในประเทศทั้งหมดครับเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ในช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะนี้ โดยสำหรับหน้ากากอนามัยรูปแบบ เอ็น เก้าสิบเก้า และหมวกอัดอากาศป้องกันการติดเชื้อได้มีการส่งมอบให้กับทางโรงพยาบาลทั้งหกแห่งแล้วนะครับได้แก่โรงพยาบาลสมุทรปราการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลปทุมธานีโรงพยาบาลนครปฐมโรงพยาบาลภูเก็ตและโรงพยาบาลยะลาซึ่งแต่ละโรงพยาบาลจะได้รับหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบเก้า จำนวน ยี่สิบ ชุดและชุดสำหรับหมวกอัดอากาศป้องกันการติดเชื้อซึ่งตอนนี้จะทยอยเร่งส่งให้กับโรงพยาบาลต่างๆของรัฐทั่วประเทศที่มีรายงานผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับนี่คือนวัตกรรมล่าสุดที่เกิดขึ้น